สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมพวกกับผมกับพี่ช่อง Garbie's World นะ วันนี้เราอยู่กับเกม The Asylum นะครับผมที่เรามาอยู่ในเกมเลย เพราะว่าตอนแรกที่อยู่หน้าล็อบบี้นะครับผมมันจะแบบคนมันเยอะเกินไปนะฮะ วันนี้นะครับผมเราอยู่กับเพื่อนของผมนะครับผมไอปอปลาตากลมกับไอไปแล้วก็พี่ชายสุดหล่อเท่ของผมนะครับพี่โม แต่ว่าวันนี้นะครับผมเป็นเกมผีนะ แล้วเอ่อ
มันอาจจะมีแกแล้วมีเสียงรบกวนจากผมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเอาไมค์ไมค์มันไม่ดีนะครับ แล้วก็มีเสียงที่แถวบ้านผมก็จะมีเสียงครับ
เออ แล้วผมส่วนผมนะครับผมก็อาจจะมีการเช็ดน้ำมูกนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นหวัดนะครับผมไม่สบายครับผม คงไม่ขัดอะไรมากนะจ๊ะ
ไม่อยากจะเลือก
อ่านเรื่องอ่านไม่ออกครับ อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก โอ้ย เราโอเคเรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะดูแต่ละคนดิแต่งตัวสุดหล่อเท่ ถือไฟฉายเนี่ย คุณอยู่ใน เอ้ยคุณต้อง explorer อะไรสักอย่างไม่รู้อะ เปิดลิฟต์ดิเปิดลิฟต์เปิด เดี๋ยวมันก็เปิดนะ นี่เปิดมาแล้วอ่ากะใบอันนี้ขอไม่เก็บก็แล้วกันนะ
เฮ้ย
เพราะว่ามันเดี๋ยวกว่าจะหลุดก็นานอะ
ครึ่งทางได้มั้ง
นี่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 
คืออะไรเนี่ย
ประตูล็อก
อะไร พี่อยากออก
มันต้องเอาประตูไหนออกก่อนนะ
แล้วผม
ประตูนี้เปล่าครับ
เอ้ยมันขึ้นกระดาษ
นี่เปิดเลย
ไอ้กราฟี่มันขึ้นกระดาษเลยพี่พี่เอาหายแล้วหาย
หายมันหายเดี๋ยวมันก็หายพี่ มันมืดมากเลย เนาะ generator open แล้วออกไป
พี่อะ
เออข้าเปิดเอง
Jesus
ไปเปิดประตูแถวๆด้านหลังอะ
ไม่เหี้ย เฮ้ยเปิดเสียงเฮ้ยทุกคนเปิดเสียงดังๆเลยเปิดเสียงเป็นสามขีดอะ เดี๋ยวผมขอเบาเป็นสองขีดนะคะผมเดี๋ยวมันจะเสียงดังเกินนะฮะ ถ้าเกิดไมค์ผมแปลกไปก็มันคือไมค์ของกล้องผมนะ
แต่กาบี้นะเขาจะมีเสียงทางค้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องสนใจหรอก
ใช่ หูฟังไอไปมันไม่ดีนะฮะ
ไม่ได้ใส่หูฟัง
<laughs> นั่นแหละ มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ ทางไหนต่อ ข้าลืม
ก็กลับไง
มืดอะไฟฉายไม่โหลด เกมกระจอกไอ้เหี้ยไฟฉายไม่โหลด
อ๋อ
อย่าเพิ่งออกเพราะไฟมันติดไม่ติด
โคตรมืดอะ
ประตูหลังอะประตูหลังมีบานหนึ่งอะไอ้เราไปประตูหลังดิเอ้ยใครจะไปประตูหลังเดี๋ยวเข้าไปคนเดียวนะ
อืม
ไปอะไรไปด้วยกันไปไหนไปด้วยกัน
อ้าว
เอ่อคลิปนี้จะไม่ใส่ sound effect นะ มันมันหลอนอะโอเคเปิดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเปิดประตูข้างหน้านะ
แล้วผมเปิดเสียงเกมให้เต็มนะ
อือฮึ
บางทีก็ดังเกิน
นี่จะเปิดเสียงให้เต็มทำไมวะเพื่อน
เออเออมาไอเนี่ยลำโพงข้ามันในนี่นะเอ้ยอย่าทิ้งเขาไปคนเดียวดิ ก็กลัวน่ะข้าก็กลัวน่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ นี่มันเสียง
มันก็จะมีเอ่อ jump scare นิดๆหน่อยๆนะครับ
กาบี้เฮียเกมกอล์ฟไปสัตว์เสียงพี่ผีในไหมครับ
ไอ้เหี้ย
เฮีย
ตกใจหมดเลย
ผมเคยเล่นแล้วผมไม่ดุ้งครับผมไม่ดุ้ง
ต้องดุ้งไว้ไว้
ฟอร์คอนเทนต์
ตามเข้ามาทางนี้ทางนี้
เฮ้ยอย่าสปอยไม่หนุก
ไอ้เหี้ยพ่อมึงดิสัส ถึงกับล้มกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ใครที่อยากดูนะครับว่าผมว่าตอนผมล้มเป็นยังไงก็ไปดูในช่องไอไปนะครับ ตอนแรกก็ว่าเฮ้ยอะไรเด็กๆวะไอ้เหี้ยมันพุ่งมาแบบวิ่งไงกูล้มเลย <laughs> ใจ ว้าวสุดยอดไปเลย
แม่งมาอะไรกันตอนมืดวะ
เธอมันจะมาทำไมตอนมืดวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพงใจสิ คลิปนี้มีคำหยาบเยอะนะครับผมใครไม่ชอบก็ปิดไปนะฮะ ตกใจเยอะ
เอ็งพูดช้าเกินไป
อ่า พี่โมนำเลยครับคุณโมครับนำเลยครับ
ใช่แล้วคุณงูครับน้ำเลย
เชื่อผมมันไม่มีอะไรพี่
เฮ้ยสัตว์มึงมันเด็กเก็บมาเลี้ยง ตามไม่สแกน
ไอ้เหี้ยพงที่เหี้ยว ทำไมกูเจอทำไมจำทำไม
ที่นี่ไม่ดุ้งเลยนะแต่
jump scare ไม่ต้องกูต้องโดนหลังคนอื่นวะ ไปเลยเพื่อนเปิด generator
ใครแม่งอะไรวะใครแม่งปล่อยกลิ่นแมลงวันวะเนี่ยใครแม่งเป็นเบน
ไอ้เหี้ยพ่อไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เสียงแมลงวัน
เสียงว่าแรงอ่อน ว้าวว้าว
สวัสดีครับ เออเดี๋ยวทำของพังเดี๋ยวคุณ
เอ้ย ไอ้ผีเล่นลิ้นเหรอเฮ้ยเนี่ยพี่โมบันไดนะพี่ระวังนะมันจะมีผีเดินขึ้นมาไว้พี่
ทำของ
ใช่ไหมไอ้ไป
ไม่ใช่มีผีไอ้นี่ลงเดินวิ่งลงมาเลย
ไม่ไป มันมันมันในนี่มันขึ้นมาอย่าลืม
เออว่ะเออมันขึ้นมามันขึ้นมา
เออระวังนะพี่โม
พูดผิดพูดผิดพูดผิด
รีบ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 ขึ้นนะรีบรีบขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผีมันจะวิ่งขึ้นมาเว้ย มองคอยอย่ามองข้างหลังอย่ามองพี่อย่ามองข้างหลังเว้ยไม่งั้นพี่จะกลัวมาก
มันจะข้างนี้
ใคร
พี่โม
แกล้งพี่มูสองพันยี่สิบ
เอ้ยตอนแรกพี่โมเจอตอนแรกพี่โมที่ได้ยินเสียงอะพี่โมคิดว่าอะไรพี่มันจะวิ่งขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ใช่ ประสบการณ์การเล่นเกมมันคือบอก
นี่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ เสียงแมลงวันมันจี้ตู ขึ้นไป ขึ้นไป
เนี่ยฟังเสียง เดินดิที่มันเสียงในไมน์คราฟเลย
มันไม่เสียงไม้มันไม่ใช่เสียงไมค์ครับนี่หว่า
ไม่อยากเจอแล้วอ่ะเพื่อน
พุทโธ
เขาไม่อยากเจออะไรแล้วเว้ย
เตอร์
ตึง ตึงตึงตึง ตึง
อ้าว
ทางไหน
อ้าว ผมไม่รู้แล้ว
แล้วที่หาไม่เห็นเนี่ย
เออพี่โมเราอาจจะตายก็ได้นะพี่ เจอที่ไหนที่ไหนก็มีแต่แสงอะไรก็ไม่รู้อะ
แน่นอน อันอยู่นิ่งๆไว้เลยแล้วกัน
เราตายแล้วไอ้เกมมันจบแล้วไหม
เอ้ยอย่าพึ่ง ยัง
ไม่
มันเยอะ
นะ ไม่ไอ้เหี้ย เสียงโคตรดังเลยเอ้ย เปิดดิ
กูว่านึกว่าอะไรวะ เออ
เปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลยกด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 ให้หมดเลย
มันก็ไม่ได้เกม
เอ้ยมีเสียงหัวใจด้วยเนอะ
น่ากลัวพี่โมเกมแบบเนี้ยมัน jump scare เยอะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มันไม่น่า
เอาขวาต้องลงไปไหมวะเพื่อน
ขา ขาหักไอ้เหี้ยในชีวิตจริงคือขาหักเว้ย ไอ้ชิบ
หยุดค้าง ที่มันฉากในล็อบบี้
เฮ้ยเอ้าทำไมห้องนี้ไปได้ อ๋อปกติ
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย มันคือเสียงเดินตัวอะไรวะ
เอ๊ะตรงนี้มีอะไรอ่ะ
มันคือ
เพื่อนเราต้องมาดูตรงนี้
มันคือเสียงเอ่อ
แค่เด็กเหี้ยวิ่ง
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้มันคือเสียงอะไรครับท่านผู้ชม ว้าวเราออกได้แล้วสู่อิสรภาพ
ต้องต้องดูต้องต้องรอดู cutscene นะ
yeah
cutscene เกมนี้ดีมากอ่ะบอกเลย ไม่เหมือนเกมอื่น
เรามารอเรามารอดู cutscene กันดีกว่านะคะผม
cutscene เกมนี้ ดีมาก
ไอ้เชี่ย
มากันนะพี่ไอตอนกลางคืนเนี่ยไอ้สัสโลก
<laughs> เออนั่นดินั่นดิ
เอ้า
ผีเอ้ย
มองเว อะไรเหี้ย
พี่โมทำให้มันไม่หาเลยเว้ย พี่โมทำให้โคตรหาทำให้มันไม่น่ากลัวเลย
เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ทำไมพี่โมมันเสียเบาลงอ่ะ
เวลาดูไลฟ์เวลาดูไลฟ์เวลาดูไลฟ์
ไม่
เอ้ย
อันนี้พี่ไม่ได้ดูไลฟ์มาเนี่ย อะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ ว่ามีจับ
กูกูปิดตาละปิดตาเลย
สัตว์
ไอ้ to be continue เออ
ตึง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 
โอเคครับผมสำหรับผู้ชม
ตึง
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบ
ตื้อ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 
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามช่องไอไปนะครับผมเป็นช่องมือใหม่นะฮะคนทำก็มือใหม่นะฮะผมช่องมันยังมีคนติดตามแค่คนเดียวอยู่เลยครับ
ครับใช่แบบ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องของไอไปไว้ข้างล่างนะฮะ
ไม่ใช่ครับผมผม
เออ